สวัสดีครับผมผมอาจารย์ป๊อปมเกษตรกำแพงแสนนะครับ วันนี้ก็พอจะมีเวลาช่วงเย็นๆสักหน่อยนะครับก็ พอดีเช่าวัตถุมงคลมา บางส่วนนะครับก็ นำมาไลฟ์ให้เพื่อนสมาชิกได้แบ่งปันกันนะครับ วันนี้นี่ก็มี หลายรุ่นแต่ก็จะส่วนใหญ่ก็จะ ซ้ำๆเดิมแต่ก็จะมีรุ่นใหม่ๆบ้างนะครับ ใหม่ๆนี่ก็อย่างเช่นอันนี้ไม่ได้เห็นนานเลยนะฮะสร้างตั้งแต่ปีสองห้าห้าสี่นะครับ เนี่ยฮะ ก็คือสมเด็จเอ้ยไม่ใช่สมเด็จดิ ขุนแผนนะฮะขุนแผนเคลือบ นี่เนี่ยไม่ไม่ผมไม่เจอนานเลยนะไม่เคยเห็นนานเลยนะ สมเด็จ เอ้ยเป็นขุนแผนโทษทีขุนแผนเคลือบนะครับ เนี่ยวันนี้ก็ได้เช่ามาสวยมากนะครับเป็นสไตล์ยอดขุนพลนะครับแล้วก็เคลือบ อ่าเคลือบคล้ายๆสไตล์ชแลกนะฮะ <coughs> แล้วก็มีปีเดียวกันครับปีห้าสี่นะครับ ห้าสี่ ก็เป็นสมเด็จนะฮะ เป็นสมเด็จข้างหลังเป็นพระผงนะฮะอันนี้พระผงข้างหลังจะเป็นหลวงปู่แพ้วนะครับก็สวยดีนะฮะนะครับ นะ เป็น ทรงดูแล้วทรงนี่ก็คือ อ่าชื่อรุ่นนะฮะสมเด็จ พระประธานพิมพ์ใหญ่นะฮะ นะ ปี ปีห้าสี่เช่นเดียวกันนะครับ <coughs> ว่าร้อยแปดเกษาจีวรคำข้าวเก้าสิบสอง นะตอนที่หลวงปู่อายุ เก้าสิบสองพรรษาก็ห้าปีแล้วหกปีที่แล้วนะครับอันนี้ก็เช่ามาแล้วก็จะมีเหรียญปากตาลมีอะไรนะครับ อ่ะ สถานการณ์บ้านเมืองก็เป็นไปตามที่เขาอ่า เป็นไปตามที่ การแถลงการนะครับก็คือบ้านเราเนี่ยในบ้านเราเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมี ผู้ป่วยนะครับก็จะมีผู้ป่วยที่มาจากเมืองนอกอันนี้ก็น่ากลัวเหลือเกินนะครับผู้ป่วยที่มาจากเมืองนอก นะครับแต่เราก็ยังคุมได้ดี นะครับสถานการณ์พระเครื่องก็ยังไปได้ดีโดยเฉพาะสายหลวงปู่แพ้วปวโรนะฮะ นะครับหลวงปู่แพ้วปวโรนี้ นะครับมีการเช่าหาบูชามี วัตถุมงคลที่ พูดง่ายก็คือคนในพื้นที่นี่บอกไว้เลยว่าต่อไปเนี่ย จะเป็นดังคำทำนายก็คือคนในพื้นที่จะ ไม่มีวัตถุมงคลหลวงปู่แพ้วปวโรใช้ จะต้องไปเช่าจากข้างนอกมา ไอ้คำนี้มันคล้ายๆ พระหลวงปู่ทิมเลยนะ นะครับหลวงปู่ทิมเองหลวงปู่หมุนเองเนี่ย ก็คือคนในพื้นที่จะไม่ค่อยมี นะครับจะมีนอกพื้นที่ นะครับหลวงปู่แผ้วต่อไปก็คงเป็นอย่างนั้นเพราะว่า <coughs> ขออภัยตัวผมเองเนี่ยส่งวัตถุมงคลเนี่ยไปหลายรุ่นนะครับ จะมีรุ่นใหม่ออกมา อีกไหมครับน่าจะมีครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับทางวัดเนี่ยยังไม่ได้ ยังไม่มีกำหนดการนะครับว่าจะออกรุ่นไหน ปีนี้คาดว่า จะออกอีกทีก็น่าจะนู่นแหละฮะเดือนสิบเอ็ด ก็คือวันเกิดขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับช่วงนี้ไม่น่ามีนะครับแล้วช่วงนี้ก็ จะสังเกตว่าตั้งแต่ต้นปีมามิได้ออกเป็นวัตถุมงคลที่เป็นรูปหลวงปู่ จะเป็นวัตถุมงคลที่ทางวัดออกมาก็จะเป็น <coughs> อะไรล่ะพญา พญาครุฑ นะฮะเป็นพญาครุฑเป็นท้าวเวสสุวรรณ นะครับเกี่ยวกับการป้องกันเหตุเพศภัยสังเกตดูนะครับก็เหมือนกับว่า องค์หลวงปู่เนี่ยท่านจะรู้นะฮะว่าจะต้องเกิดมีเหตุมีเพศมีภัยก็เลยได้ออกวัตถุมงคลเหล่านี้ขึ้นมานะครับ จะสังเกตว่าปีนี้นี่ไม่ได้ออกในในลักษณะรูปของหลวงปู่เลย นะครับแต่ก็พวกผมก็หวังว่า วันเกิดน่าจะออกนะครับผมหวังว่านะฮะแต่นี้พวกผมก็ยังไม่ทราบขนาดว่าผมเข้าวัดทุกวันนะครับ ก็กระซิบถามท่านเจ้าอาวาสนะฮะแล้วก็คณะกรรมการหลายรอบแล้ว มีออกรุ่นไหนไหมเพราะว่า ถ้ามีเนี่ย นะครับ หลายๆท่านเนี่ยบอกให้ผมบอกเลยว่า มีจองจะได้จองนะครับเพราะว่าหลายท่านบอกว่าบางทีมันไม่ทันอย่างเงี้ย นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีถ้ามีเดี๋ยวผมจะมาแจ้งนะครับทาง ทาง YouTube นี่แหละครับนะครับ วัตถุมงคลวันนี้หยิบมาแบบเบาๆนะครับคงไม่หนักเพราะหนักมาหลายวันแล้ว <coughs> หยิบใบขี้เหล็กสี่เจ็ดมา องค์ละแสนสองสองแสนห้าอย่างเงี้ย รู้สึกว่ามันหนักเหลือเกินวันนี้ก็เบาๆสำหรับหลายๆท่านที่มีจิตศรัทธาในองค์หลวงปู่แผ้วปวโรอยากจะได้วัตถุมงคลของหลวงปู่เนี่ย ไปใช้พุทธคุณมีนะครับแล้วก็ให้ลูกหลานใช้ผมขออนุญาตแนะนำนะครับเหรียญเล็กๆสร้างเมื่อปีที่แล้วนะครับนะสร้างเมื่อปีที่แล้วก็คือเหรียญเม็ดแตงนะครับเหรียญเม็ดแตง หลังยันสวน ใครที่ได้ไปไปลองส่องดูนะครับว่าสวยมากนะครับสวยมากๆจะคงได้ข่าวเมื่อเร็วๆนี้ผมไปเช่ามาประมาณสองร้อยเหรียญนะฮะนะก็เหมือนกับว่าผมไปทำบุญกับวัดด้วยฮะนะทำบุญกับวัดด้วยแล้วก็ นำมาปล่อยเช่าบูชาด้วยนะครับ นะครับ ถ้าท่านได้มีลูกมีหลานไม่ต้องซื้อประกัน และราคาไม่แพงประกันเนี่ยปีหนึ่งเนี่ย นะครับเป็นหมื่น อาจจะแบบเอาแบบเบาๆก็เจ็ดพันแปดพันหมื่นหนึ่งเอาแบบให้คุ้มครองเยอะหน่อยก็เป็นหมื่นเป็น หลายหมื่น นะครับ แต่อันนั้นจะได้ใช้ประกันก็ต่อเมื่อเกิดอุบัติเหตุเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าอยากจะป้องกันลูกหลานไม่ให้เกิดเหตุเพศภัย นะครับ ก็ผมขออนุญาตแนะนำราคาเบาๆร้อยสองร้อยแค่นั้นเอง มีเด็กที่เคยแขวนพระเครื่องหลวงปู่แผ้วปวโร แล้วจมน้ำ อันนี้อันนี้จริงนะฮะลองมาสืบดูก็ได้นะครับ จมน้ำแต่เด็กคนนั้นรอด แต่เด็กคนนั้นรอดนะฮะที่คอแขวนพระหลวงปู่แผ้วเพียงองค์เดียว นะครับแขวนพระหลวงปู่แผ้วเพียงองค์เดียว บอกไว้เลยครับมีลูกมีหลานในลูกผมเนี่ยสองคนเนี่ยผมให้ใช้เต็มที่เลย หลวงพ่อวางรุ่นประจำวันเกิดนะครับ อย่างเจ้าคนเล็กเนี่ยวันจันทร์ก็ใส่วันจันทร์คนโตนี่วันเสาร์ใส่วันเสาร์ แล้วก็ใส่ราหูราหูนี่ก็คือป้องกันพวกภูตผีปีศาจสิ่งที่ไม่ดี เอาเอาไปให้เขาใช้ด้วย นะครับแล้วก็เป็นรูปหลวงปู่ก็จะเป็นรุ่นที่หลวงปู่สร้างปีสี่แปดเป็นรุ่นพับเพียบ สร้างให้กับ โรงเรียนสาธิตนะครับเพื่อเพื่อจัดหารายได้สร้างตึกนะครับตึกการเรียนการสอนนะครับ ก็จะเราจะเรียกติดปากว่ารุ่น รุ่นสาธิตนะฮะสาธิตเกษตรนั่นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวผมแนะนำนะฮะมีลูกมีหลานเอาไปนะองค์ละ เนี่ยฮะองค์เล็กๆอย่างนี้ครับ ผู้หญิงใช้ก็ดีนะฮะผู้ชายใช้ก็ดีเด็กใช้ก็ดีนะครับแต่ถ้าคนโตๆผมก็ ให้ใช้เป็นนั่นแหละทำเป็นสร้อยแล้วกันฮะทำเป็นสร้อย นะครับถ้าเกิดท่านทำเป็นสร้อยเนี่ยท่านก็เช่าบูชาไปสักสิบแปดองค์ นะครับองค์ที่สิบเก้าก็เป็นองค์ที่เราเราต้องการ เราอยากจะแขวน นะครับถ้าเป็นสร้อยก็สักสิบ สิบแปด สิบแปดองค์รอบเลยนะครับสวย เดี๋ยววันหลังผมจะทำมาให้ดูนะฮะให้ชมนะครับว่าสวยแล้วก็ ลงทุนไม่กี่บาทนะครับลงทุนไม่กี่บาท อ่ะเดี๋ยวมาชมกันฮะ นะครับว่าไอ้ไอ้เจ้าเหรียญเม็ดแตงเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงสวยจริงไหมสมกับที่ผมแนะนำหรือไม่นะครับอ่าชมกันครับ อันนี้ก็ให้ชมเหรียญนี้ก่อนนะครับ <coughs> อ่าเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ ชื่อรุ่นสมปรารถนานะครับชื่อรุ่นสมปรารถนา นะครับชื่อรุ่นนี้สมปรารถนา นะครับเหรียญก็คือบางคนก็เรียกโกใหญ่อะไรเงี้ยครับผมก็ คือหลวงปู่ก็จะ อ่าครึ่งองค์หน้าตานี่นะฮะวิธีการดูก็ มันมีหลายหลายจุดนะฮะโพรงจมูกดูตาดูอะไรหลายจุดนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอันนี้ลายมือหลวงปู่นะฮะ นี่แผ้ว ปะวะโรแล้วก็พินทุ นะครับพินทุ เหรียญขอบสตังค์นะครับแล้วก็หลังพระพุทธ นะครับหลังพระพุทธ หลักการก็ดูเส้นที่ฐานนะฐานมีเส้นก็โอเค เทวดาองค์องค์เนี้ย จะมีจุด เขาเรียกว่าจุดบุ๋มลงไปฮะที่ที่ตัวหน้านะฮะที่องค์หน้านะครับ เวลาผมดูว่า ใช่ไม่ใช่ผมก็ดูตรงนี้ด้วย นะครับ อันนี้ให้ให้ชมนะครับ อันนี้ลายมือนี้รับประกันตลอดชาตินะครับไม่ต้องกลัวเลยครับ ลายมือหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ นี่ อ่ะมาดูเหรียญเม็ดแตงดีกว่าครับ นะครับเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่แผ้วนะครับ เหรียญเท่ากับเหรียญ เหรียญบาทนะครับเท่ากับเหรียญบาทนะครับ เหมาะสำหรับเอ่อเราจะ ให้เด็กๆได้ใช้นะฮะ นะ เหมาะที่จะให้เด็กๆได้ใช้นะครับใครที่มีลูกมีหลานอย่างที่ผมบอกครับ นะมีลูกมีหลานนี่ไม่ต้องไปซื้อประกันแพงๆนะฮะ นี่ซื้อประกันหลวงปู่แผ้วปวโรดีกว่าครับ นะครับซื้อประกันหลวงปู่แผ้วปวโรดีกว่าครับบริษัทนี้นี่รับประกันความปลอดภัย นะปลอดภัยทุกคนแน่นอนนะครับหน้ารูปร่างหน้าเนี่ยเป็นรูปหลวงปู่นะครับ หน้านี่เป็นรูปหลวงปู่นะครับ นะฮะ นะครับ หูไม่ได้เจาะ <coughs> นะฮะหูนี่ไม่ได้เจาะนะครับ เหรียญเท่ากับประมาณเหรียญบาทนะครับเหรียญบาท นะครับด้านหลังเป็นยันสวน ข้างหลังเป็นยันสวน อืม อายุ ครบแปดรอบนะครับแล้วก็เป็นยันสวนนะครับวัดรางหมัน อ่าหกสองนะฮะสองห้าหกสอง นี่ นำไปใช้ซะนะครับ ใครที่มีลูกมีหลานก็ขออนุญาตแนะนำนะฮะ แนะนำว่าให้ใช้ องค์เบาๆก็ได้นะครับเราบางทีเรา แหมรุ่นที่รุ่นเก่าๆราคามันสูงไปแล้ว นะ หลายท่านนี้ก็บอกโอ้ไม่มีตังค์จับต้องไม่ได้จับต้องได้ฮะวัตถุมงคลหลวงปู่แผ้วเนี่ยแต่เพียงแต่ว่า ก็ต้องเข้าใจเรื่องของความนิยมด้วยนะครับเราก็ ใช้รุ่นที่ใหม่นิดนะครับ รุ่นใหม่ๆก็ราคาก็ยังเบาอยู่นะครับ องค์นี้เปิดให้บูชาองค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อองค์ ถ้าเกิดเช่าองค์เดียวขออนุญาตเก็บค่าส่งห้าสิบบาทนะครับ ก็คือองค์แรกเนี่ยสองร้อยบาท แต่ถ้ามีองค์ที่สอง สาม สี่ก็จะองค์ร้อยห้าสิบ นะครับองค์แรกเนี่ยจะสองร้อย องค์ที่สองก็จะร้อยห้าสิบองค์ที่สามก็ร้อยห้าสิบนะครับ อ่าถ้าท่านใดมี <coughs> มีลูกมีหลานสักสิบคนอย่างเงี้ยอยากจะเช่าสิบองค์ก็ได้นะครับนะเอาไปแจกเลยครับนะครับเอาไปแจก นะอย่างน้อยก็ เป็นสิ่งที่การันตีความปลอดภัยให้กับเด็กน้อยได้นะครับผมบอกไว้เลยครับ การันตีความปลอดภัยให้กับเด็กน้อยได้นะครับ อ่ะเราราคาราคาสูงขึ้นมาอีกนิด <coughs> ปีลึก อ่าปีลึกหน่อยราคาก็เพิ่มมาอีกนิดนึง นี่ อ่า นะครับที่ที่ระลึกงานผูกพัดสีมาฝังลูกนิมิตนะครับ นะปิดทองฝังลูกนิมิตที่วัด นะครับที่วัดนั่นเอง วัดรางหมันนั่นเองนะครับ <coughs> สไตล์เหรียญเป็นอย่างนี้ครับ สไตล์เหรียญเป็นเหรียญหันข้างเล็กเล็กน้อย นะครับ นี่ เป็นรูปทรงไข่ นะครับรูปทรงไข่นะครับที่ระลึกนะครับนี่อย่างเงี้ยออกจากวัดองค์ละห้าร้อยบาท ออกจากวัดนะฮะองค์ละห้าร้อยบาท นะครับ สำหรับ สมาชิก เอฟ ซี ของผมนะครับ อันเนี้ยต่อไปเนี่ยผมบอกไว้เลย รุ่นเนี้ยราคาเนี่ยก็จะไป ไปไปจดที่ หนึ่งพัน บาทแน่นอนนะครับ ตอนนี้วันนี้ผมให้โอกาสเพื่อนสมาชิก เอฟ ซี ของผมนะครับอ่า เอฟ ซี อาจารย์ป๊อปมอเกษตรกำแสนเนี่ยครับ นะครับผมให้ องค์ละ หกร้อยบาท ให้องค์ละหกร้อยบาทนะครับ นะ รูปร่างหน้าตาไม่ได้ ไม่ได้ว่าสร้างมาไม่สวยนะอันนี้บอกไว้เลยสร้างมาสวยสดงดงามมากนะครับ เปิดให้เช่าบูชาองค์ละหกร้อยบาทแล้วกันนะครับ นะครับ ผมให้จำนวนจำกัดแล้วกันนะครับไม่เกินยี่สิบเหรียญแล้วกันนะครับไม่ใช่อะไรฮะเดี๋ยวหมดครับ นะเดี๋ยวหมดเพราะว่าเหรียญทองแดงหลวงปู่เนี่ยจะไป ไปสิ้นสุดที่ราคาองค์ละ หนึ่งพัน บาทซะส่วนใหญ่นะครับองค์ละ หนึ่งพัน บาทซะส่วนใหญ่ท่านสังเกตดูได้นะครับนะจะไปอยู่ที่ประมาณองค์ละ หนึ่งพัน บาทซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ท่านใดสนใจก็ เช่าบูชาได้นะครับหันข้าง งานปิดทองนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญเจ้าสัว สร้างโรงพยาบาล นะฮะสร้างโรงพยาบาลกำแพงแสนนะครับนะครับสมทบทุน ซื้อเครื่องมือแพทย์นะครับให้กับโรงพยาบาลกำแพงแสนหลวงปู่จะตั้งชื่อว่าเจ้าสัวนะครับ เป็นเหรียญเจ้าสัว หลวงปู่บอกว่าคนที่จะสร้างโรงพยาบาลจะต้องเป็นเจ้าสัว นะครับ นี่ รุ่นนี้นะครับปัจจัยที่ได้นี่เอาไปซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลกำแพงแสนนะครับ ก็เปิดให้เช่าบูชานะฮะในราคาองค์ละหกร้อยบาทนะครับ เปิดให้บูชาในราคาองค์ละหกร้อยบาท นะครับองค์ละหกร้อยบาทนะครับ อ่ะต่อไปครับ <coughs> เหรียญใบสาเกตอนที่หลวงปู่อายุแปดสิบเก้า พรรษา เลขแปดเก้านี่เป็นเลขสวยนะฮะเลขสวยมาก นะครับ เป็นใบสาเกที่ จริงๆรูปรูปร่างนี่สวยนะ เอ้ยโทษไม่ใช่ใบสาเกเอ้ยเขกกระโหลกทิ้งป๊อกใบเออปากตาลฮะเหรียญปากตาลครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาด้วยนะครับ นะเป็นเหรียญปากตาลนะฮะ นะแปดสิบเก้า พรรษาหลวงปู่แผ้วปะวะโรนะครับ เหรียญปากตาลออกจากวัดก็ห้าร้อยบาทครับ เหรียญละห้าร้อยบาท วันนี้ให้เช่าบูชานะครับในราคาเหรียญละแปดร้อยบาทนะครับ ให้เช่าบูชาในราคาเหรียญละแปดร้อยบาท แต่บอกไว้เลยครับต่อไปขยับมาเป็น หนึ่งพัน บาทแน่นอนครับเหรียญ เนื้อ เน็ตเน็ตหลุดอีกแล้วนะครับอ่ะลมแรงแล้วฮะตอนนี้ลมที่อำเภอกำแสนนี่แรงมากนะครับ นะครับทำท่าฝนจะตกหนักนะครับ อ่ะเปิดให้เช่าบูชาองค์ละแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะครับ เอาละครับทีนี้มาดู อันนี้กันนะครับ ขุนแผนครับ สวัสดีครับคุณสุระอะไรนะไปแล้วอืมไวจังอ่ะขุนแผนเคลือบนะครับ ขุนแผนเคลือบ จำนวนการสร้างนี่ไม่เยอะนะฮะจำนวนการสร้างไม่เยอะ นะครับเป็นขุนแผนเคลือบ ปกติเราจะเจอวัตถุมงคลหลวงปู่แผ้วปวโรเนี่ยจะเป็นลักษณะของสไตล์คงกระพันนะครับ เมตตาค้าขายไม่ค่อยไม่ค่อยเจอนะฮะ ส่วนใหญ่น้อยมากเอาละครับเหรียญอันนี้ก็ นะขุนแผนก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องแขวนแล้วเจ้าชู้นะฮะหมายความว่าเป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไปนะฮะ นะครับเป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไปแต่ว่าถ้าจะเป็นหญิงสาวมารักใคร่หน่อยก็อาจจะดีนิดนะครับ นะฮะ เราผู้ชายอย่างเราเรานะฮะไม่ไม่มีแล้วครับที่จะไม่ให้ใครชอบนะครับมันต้องมีบ้างนะครับ มีแต่คนเกลียดได้กระไรนะฮะ อ่าขุนแผน เคลือบนะครับขุนแผนเคลือบนะครับ ก็ เอาเบาๆนะเบาๆเก้าร้อยบาทนะครับ องค์ละเก้าร้อยบาทมีให้เพียงแค่ หกองค์เท่านั้นนะฮะได้มาเพียงแค่หกองค์เท่านั้นนะครับ เก้าร้อยบาทนะครับ อ่าราคาเบาๆฮะองค์ละเก้าร้อยบาทแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเล่นกันเท่าไหร่นะฮะแต่ผมปล่อยแค่เก้าร้อยบาทแล้วกันนะครับ <coughs> ต่อไปครับได้มาแค่ หนึ่งเดียวครับ หนึ่งชุดครับ สวัสดีครับคุณชนนท์ครับได้มาเพียงแค่หนึ่งชุดนะ รูปหล่อเหวี่ยงสามพี่น้องครับ หล่อเหวี่ยงสามพี่น้องอันนี้เนื้อ ทองระฆังนะครับเนื้อทองระฆัง ก้นก็จะตอกระฆังองค์เดียวนะครับ แล้วก็จะเป็นเนื้ออูเงิน นะตอกระฆังเพียงองค์เดียวเหมือนกันนะครับนะครับ สีเดิมๆนะดูได้เลยนะสีเดิมๆแล้วก็เนื้อ เนื้ออ่าสตะโลหะนะครับ <coughs> นะสตะโลหะนะครับชุดนี้เนี่ยก็ทั้งชุดนะฮะปกติผมจะเปิด สามพัน สามพันห้า อ่าสตะเนี่ยสตะเนี่ยตอนนี้ต้องเปิดกัน สี่พันห้าร้อย แล้วนะครับ เพ <coughs> ราะว่าสตะเป็นที่นิยมที่สุดนะครับ ราคาเนี่ยตกต้องไม่ต่ำกว่า สี่พันห้าร้อย แล้วนะครับ สามพัน สามพันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย อันนี้ก็จะเป็น อ่า สามพันห้าร้อย กับ สี่พันห้าร้อย กับแปด เก้าสิบ สิบเอ็ด นะครับ อยู่ประมาณหมื่นพันแล้วนะครับ อ่ะเอาแบบพิเศษแล้วกันครับมีเพียงแค่ชุดเดียว ใครสนใจชุดเนี้ย ผมเอาหมื่นเดียวมีชุดเดียวนะฮะหนึ่งหมื่นบาท ชุดเดียวพอหนึ่งหมื่นบาทนะครับไม่ไม่ขอแยกนะครับเอาเป็นชุดเดียวครับหนึ่งหมื่นบาทพอ พิเศษให้ นะครับพิเศษให้นะครับหนึ่งหมื่นบาท อ่าเหรียญที่มีประสบการณ์นะครับปีห้าห้านี่มีประสบการณ์นะครับเหรียญที่มีประสบการณ์ก็จะมีอยู่ ออกมาสองรุ่นนี่ประสบการณ์ดีทั้งสองรุ่นนะครับ ก็คือเหรียญใบสาเก ประสบการณ์นี่ไม่ผมไม่ต้องเล่าให้ฟังนะครับโอ้โหโชคโชน นะครับตอนนี้นะก็เพิ่มมาร้อยหนึ่งครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์บาทนะครับเลี่ยมแล้วนะครับไม่เลี่ยมก็หนึ่งพันบาทนะครับ นะ ใบใบ ใบสาเกนะครับสร้างปีห้าห้าแล้วก็อีกอันหนึ่งฮะปีห้าห้าเหมือนกันนะฮะเป็นเหรียญเสาห้า อันนี้ซีนเดิมนะฮะ ตอนนี้นี่ราคาขึ้นแล้วอย่างที่ผมบอกนะครับราคาเนี่ยขยับไปแล้วนะ ราคานี่ขยับไปแล้วนะครับ ใครที่สนใจเหรียญเสาห้านะครับเนื้อเงินนี่ ก็ตอนนี้ เปิดราคาผมยังเปิดราคาเดิมนะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทให้ท่านนะฮะ นะครับแต่เหรียญเนี้ย นะครับผมติด พี่สมาชิกอยู่ท่านหนึ่งนะครับอันนี้ก็ต้องเก็บไว้ให้เขานะครับให้พี่เขานะครับเพราะฉะนั้นเหรียญเหรียญเงินเหรียญนี้ก็ขออนุญาตนะครับไม่ได้ไม่ได้เปิดให้กับท่านอื่นนะครับเพราะว่ามี มีอยู่หนึ่งท่านที่ผมติดเหรียญเสาห้าไว้นะครับ อ่านี่คือเหรียญใบ สาเก อ่าต่อไปครับ <coughs> ใบขี้เหล็กห้าสี่นะครับ มีเพียงองค์เดียวครับเนื้อทองแดง นะครับใส่ อ่าเกศาและจีวรให้ด้วยอันนี้ต้องขอขอบคุณช่างเหินนะครับที่เมตตานะครับเลี่ยมแล้วก็ใส่ให้ด้วยนะครับ นะครับ ก็เปิดไว้องค์ละ สามพัน บาทนะครับเปิดไว้องค์ละ สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาท แล้วก็ <coughs> อันนี้แล้วกันนะฮะ พอดีหยิบมาถ่ายให้เพื่อนสมาชิก ที่ ถามมานะฮะเหรียญ บริบูรณ์ทรัพย์นะครับเหรียญที่มีหน้าตาเหมือนหลวงปู่มากๆนะครับ เนื้อทองฝาบาท เนื้อทองฝาบาทเนี่ยผมจะเปิดไว้องค์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ถ้าเนื้อทองแดงก็หกร้อยบาทนะครับ แล้วก็ อันนี้ละกันอันนี้คงได้แต่โชว์นะครับพอดีมีความอยากอยากจะได้แล้ววันนี้ได้แล้วนะครับเป็น เป็นพระผงนะฮะ พระผง นะ สมเด็จประธานพิมพ์ใหญ่นะฮะ เนี่ยครับสมเด็จประธานพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นหลวงปู่แพ้วนะครับ พระผงรุ่นนี้มีประสบการณ์ นะครับมีประสบการณ์มีการได้ทดสอบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าพระผงของหลวงปู่นี่ จะมีความคงกระพันอย่างเหรียญหรือไม่นะครับปรากฏว่า เหมือนกันนะฮะจะเป็นพระผงพระเหรียญหรืออะไรก็แล้วแต่ปรากฏว่า นะ ไอสิ่งที่ทดสอบนี่ก็ทดสอบไม่ผ่านนะครับ นะครับทำงานไม่ได้แน่นอน นะครับอย่างเช่น ปืนปืนก็ไม่ทำงานอย่างเงี้ยครับนี่ครับกับรุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นที่ ต้องตาต้องใจสำหรับ แฟนคลับขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรแล้วกันนะครับ ฉลองพระประธานพิมพ์ใหญ่ นะครับ เห็นเพื่อนสมาชิกบอกว่าสร้างน้อยด้วยนะครับ สร้างน้อยด้วย นะครับแล้วก็สวยด้วยนะครับนี่บอกไว้เลยสวยด้วยนะ แต่ว่านี้ผมโชว์ให้เพื่อนสมาชิกเห็นก่อนนะครับ นะครับก็วันนี้ก็คงไลฟ์พอพอพอประมาณก็อย่างที่บอกนะครับก็ประมาณสักสามสิบนาทีโดยประมาณ นี่ก็ล่อไปยี่สิบห้านาทีแล้วนะครับ ก็ท่านใดที่มีความสนใจวัตถุมงคลหลวงปู่แผ้วปวโรก็ ติดต่อพูดคุยกันมาได้นะครับแล้วก็ สอบเรื่องของการสอบถามเรื่องของ ราคาอันนี้ต้องขออนุญาตจริงครับเพื่อนสมาชิกบางทีจะเช่าหาบูชาวัตถุมงคลหลวงปู่แผ้วปวโรกับเพื่อนสมาชิกในชมรมหรืออะไรบางทีก๊อปภาพมาแล้วก็มาถามผม ซื้อได้ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงอันนี้บางทีผมต้องขออนุญาตจริง นะครับ ต้องขออนุญาตจริงๆนะครับเรื่องของราคาเนี่ยเป็นเรื่องของผู้เช่ากับผู้ซื้อครับ นะครับผู้เช่ากับผู้ซื้อท่านจะต้องคุยกันเราเองจูนกันเราเองนะครับส่วนราคาท่านจะตกลงกันจบกันตรงไหนก็ว่ากันผู้ซื้ออาจจะบอกพันหนึ่งท่านอยากจะซื้อ ห้าร้อย มันก็จูนกันไม่ได้แต่ว่าถ้าถ้าขยับกันมาคนละนิดคนละนิดเอามาจบกันที่แปดร้อยแล้วโอเคกันทั้งสองฝ่ายก็จบครับ นะท่านอย่าถามว่า อ่าห้าพันนี้แพงไหมองค์นี้ซื้อได้ไหมเขาจะปล่อยห้าพันแพงไหมท่านอย่าถามผม นะครับใครถามผมมาผมบอกว่าคุยกันเราเองครับอันนี้อันนี้ต้องขออนุญาตจริงขอขอโทษจริงนะครับเพราะว่าเรื่องของราคาเนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่ ทั้งสองฝ่าย นะครับเรื่องของราคานะครับสองฝ่ายคุยกันเราเองนะครับเหมือนเหมือนของผมนะเวลาผมปล่อยเนี่ย บางอย่างผมก็ถูกกว่าเพื่อนสมาชิกทั่วๆไปบางอย่างผมก็อาจจะแพงกว่าเพื่อนสมาชิกทั่วๆไปเพราะฉะนั้นไม่มีสิ่งใดที่ วงการพระเครื่องจะต้องขายเท่ากันทุกคน ไม่ใช่ว่าอ่าเหรียญปากตาลลงยาอย่างเงี้ยสีน้ำเงิน ผมขาย สี่พันห้าร้อย เพื่อนสมาชิกคนอื่นจะต้องขาย สี่พันห้าร้อย ด้วยไม่ใช่ นะครับตอนนี้อ่าอย่างที่วัดเปิด หกพัน ผมจะต้องขาย หกพัน เท่าวัดไหมบางทีก็ไม่ไม่ไม่ใช่นะครับเราก็เราก็อาจจะต่ำกว่าวัดนิดนึงนะครับ บางคนก็อาจจะขาย สองพัน ก็ได้เผอิญเขาไปซื้อมาพันเดียวเขามาขาย สองพัน อย่างเงี้ยมันมันแล้วแต่ ทุนของแต่ละคนแล้วกันนะครับผมขออนุญาตจริงๆนะครับหลายๆท่านถามมาเกี่ยวกับราคาเนี้ยผมขออนุญาต ส่วนเวลาผมขายผมบอกท่านเลย ผมขายราคาเนี้ย เพื่อนสมาชิกมีความสนใจก็เช่าบูชาผม แต่ถ้าเพื่อนสมาชิกว่าผมแพงกว่าคนอื่นอันนี้เพื่อน ท่านก็เช่ากับอีกท่านหนึ่งอันนี้ผมจะไม่ว่า นะครับแต่เรื่องของราคาอันนี้ขออนุญาตแต่ถ้าถามว่าอันนี้แท้ไหม ท่านถ่ายมาชัดๆถ้าถ่ายมาแล้วผมจะตอบให้ท่านว่าแท้หรือไม่แท้ถ้าเพื่อนสมาชิกหลายๆท่านจะรู้ว่าเวลาถามมาเนี่ยผมตอบตลอดและผมไม่เคยเกี่ยงงอนเรื่องของการตอบนะถามมาอุ้ยเดี๋ยวถามเดี๋ยวถามไม่ใช่ ผมตอบท่านตลอด แต่มีมีอยู่ ครั้งหนึ่งที่ผม ต้องขออนุญาตจริงเนื่องจากว่า ชอบไปก๊อปภาพ คือไปเอาของปลอมมาตลอดอะของปลอมผมสอนไปแล้วว่าสี่เจ็ดต้องดูงี้งี้งี้ ห้าสี่ดูงี้ไอ้งี้ดูงี้เดี๋ยวมาอีกแล้วก็ภาพเดิม องค์เดิมเดี๋ยวมาอีกแล้วองค์ใหม่แต่ลักษณะเหมือนเดิมไอ้ที่เราสอนว่า ปีห้าสี่จอจุดเก๊นะท่านก็ยังเอาจอจุดมาถามว่าแท้ไหมแท้ไหมแท้ไหม บางทีผมบอกว่าท่านต้อง ต้องเข้าใจหน่อยครับผมสอนท่านแล้วว่าจอจุดเก๊นะท่านก็ต้องดูเป็นบ้าง ไม่ใช่ว่าท่านก็ถามถามถามอย่างนี้มันไม่ถูกนะครับอันนี้ต้องขออนุญาตไม่ใช่ดุนะไม่ใช่ดุนะอยู่โรงเรียนผมก็ ไม่ดุนะฮะใจดีนะครับปกติผมเป็นคนใจดีนะครับ ตอนนี้ก็ฟ้าฝนที่บ้านผมก็เริ่มครึมครึมครึมแล้วนะครับก็ อาจจะฟ้าฝนเริ่มรุนแรงนะฮะตัวกับผมก็พูดกันแบบ <coughs> หูหูลับตับไหมนะครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมแล้วก็เหมือนเดิมครับใครที่สนใจอยากจะร่วมสร้างโบสถ์วัดสว่างชาติประชาบำรุงเชิญได้นะครับที่วัดสว่างเหมือนเดิมครับท่านใดที่จะร่วมสร้างโบสถ์วัดสว่างชาติประชาบำรุงก็มาทำบุญก็ที่วัดสว่างชาติได้นะครับหรือให้ผมอาจารย์ป๊อปมอเกษตรเป็นสะพานบุญให้กับท่านนะครับยินดีนะครับแล้วก็วันนี้กราบขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามครับสวัสดีครับ